สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันนะ ช่วงนี้ก็หายไปหลายวันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี คนคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า นะ โอเคนะครับ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับตัวคู่แรกนะครับ เป็นทองคำเนาะ ทองคำเนี่ยรู้สึกว่าจะมี 2 แผนนะครับ ที่ผมส่งให้กับสมาชิกนะ แผนแรกนะครับ แผนแรกเนี่ยนะครับเป็นแผน sell นะครับ แถวแถวราคาประมาณสัก 1990 นะครับ 1990 แล้วก็ 2,000 ถ้วนโดยประมาณ นะครับ ฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว bat pattern เอง นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าใน time frame ในระดับ day เนี่ยนะครับ มันทำ lower low นะครับ มันทำ lower low ว่าเนี่ย ตรงนี้มี HTC zone นะครับ เป็นโซนที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็เลยให้จังหวะในการ รอ sell ที่บริเวณนี้ นะครับ คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้ day มันเป็น down ถูกไหมครับ มันไม่แปลกเลย คือถ้าวันนี้มันอาจจะทุบลงไปเลยก็ไม่แปลกนะครับ อาจจะลงไปเลยเนี่ยไม่แปลก นะครับ เพราะว่า day เป็น down โอเคเนาะ ถัดมานี่คือแผน sell นะ แผน sell ของตัว 4 ชั่วโมงนะครับ ถัดมาครับมาดูแผนระยะสั้นกันบ้าง ถ้าเราดูใน day เนี่ยมันเป็น down ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราดูในชุดที่มันเป็นของ 4 ชั่วโมงเนี่ย เราเห็นว่าราคาเห็นไหม มันมียก high ยก low อยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันอาจจะวิ่งอย่างนี้ก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้น้ำหนัก หมายถึงว่าแผนระยะสั้นด้วยนะครับ ในการเล่นหน้า buy สวนขึ้นไปเนี่ย นะครับ โอเคเนาะจากที่เราไล่ราคาก็คือเห็นไหมว่าราคามันทำอะไรครับ ทำ high high ถูกไหม เนี่ยทำ high ถูกไหมครับ แล้วก็ทำ high high อีกหนึ่งรอบเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น break market structure ถูกไหม ถูกไหมราคามันทำ high high ไง ตัวนี้มี HTC zone นะครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนบวกกับ เป็น throwback zone ด้วย โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวาดวิธีการวิ่งของเขาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเฮ้ยขึ้นมา ไม่ผ่านเนาะไม่ผ่านโซนนี้ แต่ว่าชุดนี้เป็นไงครับ ไม่ผ่านแต่ว่า ไม่ผ่านครั้งนี้ แต่ว่าครั้งนี้ปุ๊บ ทะลุเลย ชุดนี้ลักษณะเหมือนลงมานั่งหรือเปล่า ลงมานั่งที่ throwback zone แล้วขึ้นต่อแบบนี้ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้คือในมุมมองของ 4 ชั่วโมง โอเคไหมคือหมายว่าในการ mark up 4 ชั่วโมงเนี่ย มุมมอง 4 ชั่วโมงเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคเนาะ เข้าใจกันปะคือไม่ได้อัพคลิปนานอ่ะผมก็จะเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องละนะครับ <laughs> โอเค เอาง่ายๆ มีสัญญาณในการ buy อยู่นะครับ ในชุดนี้นะครับ ในกรอบนี้เป็นกรอบที่คุณจะต้อง buy เท่านั้นนะ ชุดนี้ลงมาในรูปแบบของตัว alternate bat นะครับ จบ 113 นะ จบ 113 แต่แถวนี้นะครับ หาจังหวะในการ buy ที่ราคาประมาณ 1941.10 โดยประมาณตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง แค่นั้นนะครับ คือถ้ามาลงเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะ เพราะว่าใน day เนี่ยเรา mark up มาแล้วว่า day เนี่ยเป็น down นะครับ แต่ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยมันยังเป็นชุดของการเป็นขาขึ้นอยู่ เราก็อาจจะเล่นสั้นๆ อย่างเงี้ยครับ หรืออย่างที่บอกจำได้ไหมว่าในแผน sell ของ 4 ชั่วโมงเนี่ยกรอบมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ buy ขึ้นไปเพื่ออะไรครับ buy ตรงนี้เพื่อขึ้นมา sell ตรงนี้ก็ได้ เข้าใจยังคือถ้ามันลงไปเลยไม่แปลกใจ แต่ถ้าได้ของตรงนี้แน่นอนครับ เจอกัน 2,000 run เอา 2,000 แน่นอน โอเคไหมเออ แค่นั้นแหละครับ นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่เน้นเอาชัวร์นะครับ เมื่อรู้ว่าเฮ้ย day แม่งเป็น down เว้ย ก็อาจจะรอ form QM ใน time frame ย่อยก็ได้ อย่างเช่นดูนะ อาจจะรอให้ราคาวิ่งลงมาแตะที่ 1941ปุ๊บ แล้วรอฟอร์มเป็น QM แล้วค่อย buy ขึ้นไป แบบนี้ก็ได้นะครับไปลองฝึกฝึกกันดูนะ ถัดมาครับไปดูในฝั่งของคริปโต currency บ้างอ่ะดู ADA ก่อนนะครับADA นะครับ มุมมองก็คือว่าในระดับ time frame day หรือ week นะครับ mark up มาแล้วครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการทำ lower low เห็นไหมเนี่ยทำ lower low นะครับ ก็เลยให้น้ำหนักที่หน้า sell นะครับตี3ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาชนที่บริเวณ 3 dive นะครับ แล้วก็น่าจะกลับตัวลงไปได้ไม่ยากครับ คืออาจจะ new low หรือเปล่าไม่รู้ครับ อย่างน้อยอาจจะย่อแถวๆเนี้ยนะครับก็เล่นไปตามจังหวะกราฟอะเนาะเอาง่ายๆใน day เป็น down นะครับ ใน day เป็น down mark up มาแล้วนะครับ ดูทรงมาแล้ว ทีนี้พอปรับมา 4 ชั่วโมงปุ๊บอ่ะเราเห็นการ form เป็น pattern ขึ้นมา ตรงนี้มีโซนที่เป็น HTC โซนค่อนข้างสวย ก็หาจังหวะในการ sell แค่นั้นเอง ส่วนใครที่เอาชัวร์รอฟอร์มนะครับ รอให้หลุด low นี้ก่อนนะครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแล้วหลุด low นี้ได้เด้งขึ้นมา sell นะครับ ประมาณนี้สำหรับสายเอาชัวร์นะ ถัดมามาดู BTC ครับBTC เนี่ยขึ้นจังเลยนะครับ Mark up ได้ไหมอ่ะมาดูนะครับ ในระดับ month นะครับ ถ้าเราดู month นะ month เนี่ยเป็น downtrend นะครับ ไม่เชิงว่าเป็น down หรอก คือ month เนี่ยมันเขาเรียกว่าเสียทรงละนะครับ เพราะว่า month เนี่ยราคาทำ lower low ลงมา แค่นั้นเอง เรารู้แค่นั้นเองว่าเฮ้ย month เนี่ยเฮ้ยเสียทรงแล้วนะอะไรเงี้ย เห็นไหมมันทำ lower low ลงมา แสดงว่าการขึ้นชุดนี้เป็นการขึ้นเพื่อ sell ลงต่อนั่นเองนะตีโซนแบบนี้ นี่คือโซนที่ผมจะ sell นะ ถ้ามันขึ้นมานะ อันนี้คือระดับ month กับ week นะ month กับ week นะครับ โอเคไหม คือมันพอมันเป็น multi time frame เนี่ยก็คือทุกท่านจะต้องเข้าใจในระบบก่อนนะครับ ว่าระบบผมเนี่ยมันวิเคราะห์ยังไงถูกไหมซึ่งก็จะเป็นสำหรับสมาชิกนะครับ ที่จะได้เรียนเรื่องของการ mark up แล้วก็การดูเทรนด์นะครับ ที่แน่ใน month เป็น down แต่ใน week ครับ ในระดับ week เป็น up trend อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาย่อกลับมาเนี่ยยัง buy ได้อยู่ คือเอาง่ายๆระยะยาวเนี่ย คือเดี๋ยวแม่งต้องขึ้นแล้วไปแล้วก็จะเราต้องเทลงมาในระดับมัน แต่ระยะกลางนะครับ ในระยะกลางถึงระยะกลางอ่ะยัง buy ได้อยู่ โอเคไหมระยะกลางยังเป็น uptrend พูดไม่รู้เรื่องไว้วันนี้อ่ะเอาตามนั้นแหละอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าในระดับ day หรือ week เนี่ยรอ buy แล้วกัน รอย่อ buy นะครับเนี่ยแถวแถวเนี้ยแถวนี้ครับรอย่อ buy นะครับส่งน่าจะประมาณนี้ ไม่ sell นะครับ เราจะไม่ sell ทุกกรณีนะครับ ถ้าจะ sell คือต้องมา sell ที่โซนนี้นะครับ ตอนนี้คือ BTC คุณจะต้องย่อ buy เท่านั้นนะครับ โอเคเนาะคือถ้ามันยังเป็นทรงแบบนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าราคาวิ่งลงมาแล้วมันหลุด low นี้นะครับ เราต้องกลับหน้าเล่นแล้ว ต้องกลับหน้าเล่นแล้วนะครับ โอเคเนาะ ถ้ายังหลุด low นี้ไม่ได้นะครับ ผมจะยังให้น้ำหนักที่หน้า buy นะครับมานี้สำหรับตัว BTC เพราะงั้นเนี่ยไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่ได้เล่นเลยวันนี้รอ รอ ทีนี้ถ้า4ชั่วโมงล่ะ4ชั่วโมงครับ โซนนี้ครับ buy ได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าราคาย่อกลับมาแล้วก็มี form harmonic เนาะหรือว่ามี QM แบบนี้ครับ ก็น่า buy นะครับ น่า buy ขึ้นไป ก็อาจจะ buy ไปหานู่นอะโซนข้างบนนู่นอะแถวเนี้ยนะครับประมาณนี้ถัดมามาดู Dogecoin กันบ้างนะครับ Dogecoin ในระดับ week เนี่ยยังเป็น downtrend นะครับ ยังเป็น downtrend เนาะเพราะว่าราคาเนี่ยมันทำ lower low นั่นเองครับ ราคามันทำ lower low ว่าเนี่ยโซนที่ หน้า sell ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ นะครับสำหรับตัว Dogecoin เนี่ยรอ sell แถวนี้แหละนะครับแถวนี้แล้วกัน นะครับตัว Dogecoin นะทีนี้เราก็มาดูครับว่ามีฟอร์มหรือเปล่าชุดนี้พักประมาณ 3850 นะครับ3850 จบเท่าไหร่ครับ D point จบ 88.6 เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย Dogecoin น่าจะวิ่งขึ้นมานะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ หาจังหวะในการ sell นะ เนี่ย stop loss เส้นสีแดง จบนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับตัว Dogecoin US down อ่ะประมาณนี้สวยๆ เพราะงั้นเนี่ยใครเอาชัวร์ทำไงครับ เอาชัวร์ก็รอครับ ชนโซน form เป็น QM แล้วค่อย sell นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว Dogecoin ส่วน ETH นะครับ ราคามาถึงโซนที่น่า sell แล้วนะ คือตรงนี้ครับ นะ แต่ว่ามันขึ้นมาค่อนข้างแรงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรอ form QM หน่อยนึงแล้วกัน ค่อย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  sell นะ เพราะว่าทำไมถึงให้น้ำหนักในการ sell เพราะว่าเราเห็นว่าราคามันทำ lower low นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ในส่วนของกาล่านะครับ กาล่ามาดูระดับ week ก่อน week เป็น up trend นะครับ ในส่วนของ day ล่ะ day ก็เป็น up trend 4ชั่วโมงล่ะ 4ชั่วโมงก็เป็น up trend เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง รอ buy เท่านั้นนะครับ รอ buy เท่านั้น รอ buy เท่านั้น อาจจะรอแถวๆนี้ครับ ในการ buy ขึ้นไป โอเคเนาะ ถัดมาครับตัว Litecoin นะครับ Litecoin เนี่ยเรา mark up มาแล้วนะครับ ใน time frame น่าจะระดับ week ครับ week เนี่ยเป็น down นะครับ เพราะว่าราคาทำ lower low เห็นไหม ราคาทำ lower low นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นเราต้องหาจังหวะในการ sell ถูกไหม เพราะว่ามันทำ lower low แสดงว่ามันเป็น down ถูกไหมweek เป็น down เพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะในการ sell นะครับ ราคาวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าวิ่งขึ้นมาค่อนข้างแบบ แข็งแรงนิดนึงนะครับ เพราะเนี่ยถ้าใครที่เอาชัวร์เดี๋ยวรอ break low นี้ก่อนละกัน นะครับ เนี่ย break low แถวๆเนี้ยนะครับ เราค่อยรอ QM buy sell ลงไป แบบนี้ นะครับ ผมให้ไว้2โซนนะ ให้ไว้2โซน นะครับ ถ้าโซนนี้นะครับจะเป็นการจบในรูปแบบของตัว crab นะครับ ส่วนโซนบนนะครับจะเป็นการ จบในรูปแบบของ ตัว bat pattern นะครับ ให้ไว้2โซน นะครับ โอเคเนาะ น่าเล่นทั้ง2โซนครับ น่าเล่นทั้ง2โซน ตัวมานานะครับ ราคาก็ขึ้นไปตามแผนนะ ลุ้นที่ high เดิมครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเลย รอครับ ถ้าใครมีของก็คือถือไปเลยนะครับ high เดิมแน่นอนนะ ในส่วนของ SAND บ้างนะครับ SAND เนี่ยน่าจะดูในระดับ week นะครับ week ยังเป็นหน้า sell นะครับ week ยังเป็น downtrend อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาเนาะ ก็ต้อง sell ถูกไหมเพราะว่า week เป็น down sell ตรงไหนอ่ะเราก็มาหาโซนครับ เนี่ยสองโซนเนี่ยครับ หน้า sell ดูซิมี pattern หรือเปล่า ครับก็มีอยู่นะครับสำหรับตัว SAND เนี่ย ถ้าจะ sell นะครับ ก็รอ sell ที่ตรงนี้นะครับ 88 นะครับ โดยประมาณนะ นะครับ ปึ๊บถ้าไม่ลงนะครับ ถ้ามันขึ้นต่อก็มา sell ซีที่ 113 นะครับ เพราะว่ามันพัก 3850 เนาะพัก 3850 จบ 88 ก็ได้ จบ 113 ก็ได้นะครับ จบได้ 2 ที่นะครับ ก็คือ BAT กับ alternate BAT นั่นเอง โอเคเนาะสำหรับตัว SAND นะครับ ส่วนชิบะนะครับ ราคาก็ขึ้นยังอยู่ในแผนเนาะราคาก็วิ่งขึ้นนะครับ มันลุ้น high เดิม นะครับลุ้น high เดิมโซลาร่านะครับ ในระดับ week นะครับ เป็น downtrend เห็นไหมครับ ราคาทำ lower low นะครับ แล้วก็ฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัวการเล่นะครับ หาจังหวะในการ sell ตามนี้เลย ส่วน XRP นะครับ ไปดูระดับ week ก่อน week เป็นไง week เป็น up trend นะครับ day ล่ะ day ก็เป็น up 8 ชั่วโมงเป็น up 4 ชั่วโมงเป็น up up หมดเลย เพราะเนี่ยถ้าคุณจะเล่นนะครับ รอ buy ดีกว่า ที่โซนนี้นะ เราจะไม่ sell เด็ดขาดนะครับ รอ buy นะครับสำหรับตัว XRP ในส่วนของ BNB นะครับ ราคาเนี่ยในระดับประมาณสัก week เป็น down นะครับ week เป็น downtrend เพราะว่าราคาทำ lower low นะครับ ตรงนี้เป็นโซน HTC ค่อนข้างสวย ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มี pattern เลยนะครับ เช็คละ ไม่มี pattern ไหนที่จบที่โซนนี้ได้นะครับ แล้วก็ราคา ขึ้นมาเป็นแท่งตันๆอย่างนี้เนาะ อาจจะต้องรอก่อนนะครับ รอให้เขาฟอร์มแล้วกัน ผมจะรอฟอร์มลักษณะแบบว่าอาจจะเป็นแบบนี้ครับ ผมถึงจะหาจังหวะในการ sell ลงไป โอเคเนาะ ส่วน DOT ครับ ราคาเนี่ยมาถึงโซนที่น่า sell แล้ว แต่ว่า ขึ้นมาค่อนข้างแรงครับ เป็นแท่งตันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นสาย confirm ก็รอให้เขาฟอร์มตัวก่อนละกันนะครับ ก็หาจังหวะในการ sell แต่ถ้ามันขึ้นต่อก็ปล่อยครับตามระบบแล้วก็กลับหน้าเล่นแค่นี้เอง โอเค ในส่วนของ Luna ครับ เมื่อเช้าให้แผน sell เนาะแต่ว่าราคาเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นธรรมดานะครับ ผมก็ให้โน้ตไว้แล้วว่ามันสวนเทรนหลักนะ แสดงว่า เราก็ต้องแพ้ถูกไหมถ้าเล่นเนาะ ทีนี้มาดูครับ ในชุดหลักเนี่ยของเขาเนี่ยเป็น uptrend นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาทำ high high เห็นไหม แล้วทำไมมึงให้ sell วะอะไรเงี้ย ก็เพราะว่า คือนี่ไง มันเป็น down วะล่ะ คิดว่ามันน่าจะลงมาอย่างนี้ นะครับก็ได้เหมือนกันไม่ผิด นะไม่ผิด โอเคไหม ในภาพ 4 ชั่วโมงหรือว่า day เนี่ยมันเป็น up trend เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องกลับหน้าเล่นละนะครับ รอ buy อาจจะรอแถวๆนี้ครับ นะครับในการ buy ขึ้นไป โอเคเนาะ buy ขึ้นไป เพราะว่าใน 4 ชั่วโมงหรือ day เป็น up trend นั่นเอง ประมาณนี้ โอเคอะตอมเอาไหมเอาสักหน่อยแล้วกันเนาะนานๆ up ทีอะตอมครับมาถึงจุดที่ต้อง sell แล้วนะครับ เพราะว่าในระดับ day หรือ week นี่แหละจำไม่ได้มันเป็น down นะครับในเมื่อมันเป็น down ปุ๊บไล่ราคามาแล้วก็ต้องหาจังหวะในการ sell ครับ โซนนี้นะครับเป็น HC โซนนะครับ แล้วก็มี Harmonic ตัว AB เท่ากับ CD มาจบนี่นะครับการเลขก็จบนี่อ่ะก็ sell แค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของตัวเหรียญครับกันบ้างนะครับ สุดท้ายละเหรียญครับ เหรียญครับก็ไม่ไปไหนนะครับ หวือหวามาช่วงหนึ่งแล้วก็อยู่ที่เดิมเลย นะครับ ก็ยังให้แผนเดิมครับตราบใดที่ราคายังยืนเหนือ 315 ไม่ได้ นะมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ sideway ออกข้างบ้าง หรืออาจจะทุบลงไปด้านล่างครับโซนล่างประมาณ 200 ก็ได้ นะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเก็บเหรียญถือเหรียญก็เดี๋ยวรอเบรก315 ถ้าเบรกได้ค่อยย่อซื้อ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายครับ ฝากห้อง Discord ไว้หน่อยละกันนะสำหรับใครที่ต้องการรับบทวิเคราะห์ต่อวันนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับที่ผมส่งให้กับสมาชิกเนาะ เป็น forex ทุกคู่นะครับที่เข้าเงื่อนไขวันนี้วันที่ 28 เนาะ แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ วันที่ 28 เนาะส่งให้นะครับทุกคู่นะที่เข้าเงื่อนไขส่งให้ ส่วน Elliott Wave นะครับจะส่งให้ช่วงบ่าย นะครับ นะ Elliott Wave มีทั้ง forex แล้วก็ Cryptocurrency เนาะ มีห้องพูดคุย นะครับห้องดาวน์โหลดเอกสาร ห้องสอนพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นห้องสำหรับตรวจการบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นสมาชิกเขาส่งมาให้เราตรวจนะครับนะค่อนข้างขยันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็มีคอร์สเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เป็นคอร์ส ตัวนี้ครับระบบเทรด Integrated Harmonic Pattern มีแล้วก็มีการนำเอาเนื้อหาบางส่วนของ Smart Money Concept เข้ามาด้วยนะครับก็มาอ่านเอาในห้องนี้นะครับ ว่าผมสอนเรื่องอะไรบ้างเนาะ มีของแถมอะไรบ้าง มูลค่าคอร์สก็ 8,900 นะครับ ข้อดีข้อเสียของระบบนี้นะครับเขียนให้แล้วเรียบร้อย นะแล้วก็คำถามที่พบบ่อยเช่นระบบเทรดนี้มันเทรดกองทุนได้ไหมครับ คำตอบก็คือเทรดได้นะ ระบบเทรดนี้มี win rate เท่าไหร่ก็ประมาณ 40-50 นะแต่ risk ต่อ reward เนี่ย1ต่อ4นะครับค่อนข้างสูงเพราะงั้นมันก็เลยอยู่รอดได้ นะครับระบบเทรดนี้เทรดใน time frame อะไรนะครับคำตอบก็คือเทรดได้ทุก time frame แต่ว่า time frame หลักที่เราใช้คือ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไป รอเล่นใน15นาที นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับคลิปวิดีโอ เนื้อหาก็ประมาณสัก15ชั่วโมงโดยประมาณครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆสำหรับสมาชิกที่สมัครรายเดือนเนาะ Super FC หรือ Super FC Plus ก็ตามเนี่ย แน่นอนทุกคนจะรู้ว่าเราจ่ายรายเดือน900กับ 1,500 ถูกไหม ฟังดีนะครับถ้าสมมติว่าสะสมครบ 10,000 บาทนะครับ ให้แสดงหลักฐานเนาะเอาสลิปที่โดนตัดยอดนะถ้าครบ 10,000 บาทปั๊บส่งมาให้ผมตรวจนะครับ ถ้าผ่านปุ๊บผมจะปรับ ยศให้นะครับเป็นนักเรียนของสถาบันเลยนะครับ โอเคไหมเจ๋งไหมหมายถึงว่าคุณ sub ผมเนี่ยนะครับยอด sub ที่คุณ sub ผมเนี่ยครบ 10,000 บาทปุ๊บผมปรับให้เป็นนักเรียนของผมเลยแล้วคุณก็ไม่ต้องจ่ายรายเดือนครับก็เป็นนักเรียนของสถาบันครับก็จะย้ายมาอยู่ในห้องนี้ นะครับ ย้ายมาอยู่ในห้องนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นคลิปสอน นะครับสำหรับคอร์สตัว Inharmonic X Smart Money Concept นะครับตัวนี้นะครับเป็นการล็อกด้วย Gmail นะครับ โอเคเนาะ มีห้องดาวน์โหลดเอกสารให้ นะครับ โอเคนะอันนี้ก็มาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับในห้อง Discord ว่าไอ้คอร์สที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแล้วผมสอนหัวข้ออะไรบ้าง โอเคเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายหลายรอบหลายรอบเกิน ไอ้พวกนี้ยังไม่หมดนะครับผมมีอ่านคือมันยังไม่ครบนะ หมายถึงว่าคอร์สเนี่ยมันจะเสร็จไปประมาณสัก 90% ละนะครับเหลืออีกประมาณสัก 2-3 คลิป นะครับที่ผมจะอัพเพิ่มให้แล้วก็เรียบร้อย 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ